นอก หนูกินแค่เนี้ย ดังหน้า ตรงนี้แก้มตรงนี้อ่า
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นคะ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นคะ
อันนี้หนูกัดแล้วมันก็ป๊อออกมาทุกที่เลย
หน้าหน้าเป็นสีม่วงเลย แต่ไม่ได้ผู้ชมดูอีกทีนี้มันคือลูกอะไรเนี่ยเก็บเก็บมาจากบ้านบ้าน คุณย่าแอวนะเนี่ยค่ะ ลูกอันเนี้ย มันมีประโยชน์นะ กัดแล้วมันโป๊ะเลยเหรอ กัดแล้วมันโป๊ะเลยเหรอ มันจะโป๊ะมาถึงย่าไหมคะ อือหือ โอ้โห
มันป๊อปถ้าเกิดอยู่ นอก หนูกินแค่เนี้ย ดังหน้า ตรงนี้แก้มตรงนี้อ่า จมูก แล้วหนูก็หนูไม่รู้ตัวหนูก็เลยเช็ด
เช็ดหน้าก็เลยเป็นสีแบบนี้ นี่เลย
จริงๆหนูอยากจริงๆหนูทาเพราะหนูอยากให้ทุกคนหัว
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นคะ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นคะ
อันนี้หนูกัดแล้วมันก็ป๊อออกมาทุกที่เลย
หน้าหน้าเป็นสีม่วงเลย แต่ไม่ได้ผู้ชมดูอีกทีนี้มันคือลูกอะไรเนี่ยเก็บเก็บมาจากบ้านบ้านคุณย่าแอวนะเนี่ยค่ะ ลูกอันเนี้ย มันมีประโยชน์นะ กัดแล้วมันโป๊ะเลยเหรอ กัดแล้วมันโป๊ะเลยเหรอ มันจะโป๊ะมาถึงย่าไหมคะ อือหือ โอ้โห
มันป๊อปถ้าเกิดอยู่นอก หนูกินแค่เนี้ย ดังหน้า ตรงนี้แก้มตรงนี้อ่า จมูก แล้วหนูก็หนูไม่รู้ตัวหนูก็เลยเช็ด
เช็ดหน้าก็เลยเป็นสีแบบนี้เลย
จริงๆหนูอยากจริงๆหนูทาเพราะหนูอยากให้ทุกคนหัว
อ่า จมูก แล้วหนูก็หนูไม่รู้ตัวหนูก็เช็ด
เช็ดหน้าก็เลยเป็นสีแบบนี้เลย
จริงๆหนูอยาก จริงๆหนูทาเพราะหนูอยากให้ทุกคนหัว